สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวจากหนัง Marvel กันบ้างดีกว่าครับ ถ้าให้พูดถึงหนัง Marvel เนี่ยนะครับผมอะไรที่มันนึกออกมาอย่างแรกเลยอย่างนั้นเหรอครับสำหรับคนหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเป็นคำว่า อเวนเจอร์ ถูกไหมนะครับ แต่ถ้าเราเนี่ยนะครับผมลองถามท่านผู้ชมให้ลึกกว่านั้น ว่าถ้าให้ท่านผู้ชมคิดว่าอเวนเจอร์คนไหนเนี่ยนะครับผมเป็นคนที่สำคัญที่สุดในทีมเลยครับ หลายๆคนเนี่ยก็คงจะมีคำตอบต่างๆนานา แล้วแต่คนกันไปนานาจิตตังถูกไหมนะครับ แต่ผมคิดว่าคำตอบเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้น Ironman Captain America Thor หรือว่ากัปตันมาเวลหรือแม้แต่วานด้าแม็กซิมอฟเองก็ตาม แต่ก็คงจะไม่ค่อยมีคนตอบหรอกครับว่าเป็นเดอะฮักหรือไม่ก็เป็นแบล็กวิโดว์หรือมากไปกว่านั้นเลยนะครับผมก็คงจะเป็นฮอคอายถูกไหมล่ะครับ เรียกได้ว่าน่าจะเป็นฮีโร่ที่คนมองข้ามที่สุดในอเวนเจอร์แล้วครับ อันเนี้ยเราพูดกันตามตรงนะครับผมอาจจะไม่ได้แบบว่าไม่มีความสำคัญขนาดนั้น แต่ก็ถ้าเทียบกับตัวอื่นเนี่ยมันก็คงเห็นความสำคัญได้ยากกว่าใช่ไหมล่ะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยเราจะพยายามมาเปลี่ยนความคิดทุกคนกันนะครับผมว่าฮอคอายเนี่ยนะครับผมมักจะแฝงรายละเอียดเล็กๆอยู่ในหนังทุกเรื่องที่เขาออกมาเสมอนะครับผมและมันค่อยๆประติดประต่อและโชว์ให้เราได้เห็นเลยว่าฮอคอายเนี่ยนะครับผมสำคัญมากกว่าที่เราคิด และถ้าไม่มีฮอคอายเนี่ยนะครับผมอเวนเจอร์เองนั้นก็ไม่สามารถเกิดมาได้เลยเหมือนกัน เขาสำคัญชะไหนนะครับในวันนี้เราจะมาพูดถึงความสำคัญของฮอคอายที่ทุกคนมองข้ามกันครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกกันเลยดีกว่า แม้ว่าตัวของเขานั้นจะไม่ใช่อเวนเจอร์ที่มีพลังทางแบบกายภาพมากที่สุดนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่เขาได้เกือบจะลงมือลงไปนะครับผมนั่นก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน Thor ภาคหนึ่งครับ ในระหว่างที่หน่วยชิลเนี่ยกำลังดูค้อน Thor อยู่นะครับผมตัวของ Thor ที่ในตอนนั้นนะครับมีพลังเท่ากับมนุษย์ธรรมดานั้น ได้บุกเข้ามาและพยายามจะยกค้อนฮอคอายนะครับผมได้เล็งธนูเอาไว้แล้วครับเตรียมที่จะยิงเพื่อจัดการคนที่เข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตครับผมในตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าชายคนนั้นคือเทพแห่งสายฟ้าและหากฮอคอายได้ยิงธนูออกไป เขาจะทำการปลิดชีวิตบุตรแห่งโอดินในทันทีครับเพราะว่าบุตรแห่งโอดินในตอนนั้นเป็นแค่คนธรรมดาไม่ได้มีพลังอะไรมากไปกว่ามนุษย์ทั่วไปคนหนึ่งเลย เหตุการณ์นี้นะครับต้องขอบคุณโคสันนะครับผมที่ทำให้ฮอคอายไม่ยิงออกไปไม่อย่างนั้นอเวนเจอร์ลำบากแน่นอนครับถ้าเกิดฆ่าลูกชายของโอดินไปเนี่ยต้องเกิดความขัดแย้งกันระหว่างแอสการ์ดนะครับผมกับโลกมนุษย์อย่างแน่นอนและมากไปกว่านั้นนะครับผมอเวนเจอร์ก็จะขาดกำลังหลักในการที่จะรับถึงภัยอันตรายที่จะมาถึงในอนาคตด้วย และนอกจากว่าเขาจะไม่ฆ่า Thor แล้วถูกไหมครับเหตุการณ์ถัดไปเนี่ยนะครับก็คือตัวของเขาได้ถูกส่งไปฆ่า Black Widow ที่บูดาเปสต์ถูกไหม แต่ตัวของเขานะครับผมตัดสินใจที่จะไม่ฆ่า และไปทำอะไรก็ไม่รู้แหละเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นในหนัง Black Widow ที่กำลังจะฉายเนี่ยนะครับผมจะเปิดเผยให้เราได้รู้ว่าฮอคอายนั้นทำยังไงจากภารกิจที่เขาถูกส่งให้ไปฆ่า Black Widow แต่เขาได้เปลี่ยนตัวของนาตาชาโรมานอฟนะครับให้กลายเป็นหนึ่งในอเวนเจอร์ที่ช่วยโลกเอาไว้อย่างมากมายมหาศาลและยังช่วยจักรวาลเอาไว้ด้วยนะครับจากการที่เธอได้เสียสละตัวเองเพื่อ Soul Stone ไป ถ้าฮอคอายไม่ได้ช่วย Black Widow ในตอนนั้น ก็คงไม่มีใครที่จะเอา Soul Stone ไปได้แล้วครับเพราะว่าจะไม่มีใครมาทำภารกิจนี้และโลกนี้ก็จะพ่ายแพ้ให้กับ Thanos ไปตั้งนานแล้ว ใน Avenger Age of Ultron นะครับตัวของบาร์ตันเองเนี่ยก็เป็นคนให้ที่พักพิงกับ Avenger นะครับผมในการที่จะไปพักพิงอยู่ที่บ้านของเขาซึ่งเป็นบ้านลับที่อยู่นอกเหนือจากไฟล์ของชิลที่นิกฟิวรี่นะครับผมช่วยเขาสร้างขึ้นมาเป็นเหมือน safe house นั่นเองครับตัวของบาร์ตันนะครับผมการที่เขาพา Avenger ไปเนี่ยเท่ากับว่าเขายอมเสี่ยงนะครับผมชีวิตครอบครัวของเขาเข้ามาในเรื่องงานของเขาด้วยและเรียกได้ว่าเหตุการณ์นี้ทำให้รู้เลยว่าเขาเป็นคนที่ balance ในชีวิตดีมากๆนะครับเขาต้องเป็นฮีโร่ด้วยแต่ในอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเขาก็เป็นคนที่ balance ชีวิตครอบครัวมีชีวิตครอบครัวมีลูกอะไรได้แบบราบรื่นมากๆต่างจากฮีโร่คนอื่นๆเลยว่าที่ชีวิตธรรมดาเนี่ยจะมักไปกระทบกับชีวิตของฮีโร่อยู่เสมอทำให้ตัวอย่างการใช้ชีวิตนี้นะครับผมมันส่งต่อมาสู่ตัวของโทนี่สตาร์กเองแล้วก็ Captain America เองด้วยเพราะโทนี่ก็เคยบอกใน Age of Ultron นะครับว่าเขาเนี่ยบางทีก็ควรจะเอาตัวของบาร์ตันเป็นแบบอย่างและต่อจากนั้นกัปตันนะครับผมก็ได้ใช้ชีวิตตามนั้นต่อมาด้วยครับก็คือตามกันมาเป็นทอดๆยังไม่จบนะครับมันยังมีเยอะกว่านั้นนะครับผมตัวของฮอคอายเนี่ยเป็นคนพูดปลุกใจวานด้าที่ในตอนนั้นกำลังกลัวมากๆเลยนะครับผมในการต่อสู้กับอัลตรอนที่โซโคเวียครับวานด้าได้แต่กลัวอยู่ในบ้านซึ่งตัวของคลินนะครับผมก็ได้พูดปลุกใจแล้วก็ให้ option เลือกว่าถ้าเธอมัวแต่มุดหัวอยู่อย่างนี้เธอก็จะปลอดภัยแล้วก็จะมีคนมาช่วยเธอออกไปแต่ถ้าเธอตัดสินใจออกไปนอกประตูนั่นและต่อสู้เนี่ยเธอจะกลายเป็นอเวนเจอร์ในทันทีและวานด้านะครับผมก็ได้ทำตามคำปลุกใจของฮอคอายและสุดท้ายเธอก็ได้ออกมาต่อสู้อย่างห้าวหาญกับเหล่าอัลตรอนนะครับผมและเรียกได้ว่าในเวลาต่อมาเนี่ยเธอก็ได้กลายเป็นหนึ่งในอเวนเจอร์ที่สำคัญที่สุดในทีมและมีพลังมากที่สุดด้วยครับเห็นไหมล่ะครับจริงๆเนี่ยฮอคอายนะครับผมทำอะไรให้กับทีมอเวนเจอร์เนี่ยเยอะกว่าที่เราคิดเลยนะครับมันเป็นรายละเอียดเล็กๆที่เรามักจะมองข้ามไปนะครับผมและสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันเนี่ยผมก็จะขอให้เครดิตกับคนที่หยิบยกรายละเอียดนี้ขึ้นมาอย่างช่อง Canadian Lad นะครับผมไม่ได้หาเจอเองนะครับผมก็ไปดูเขามาต่อเหมือนกันแล้วก็เอามาแปลให้กับทุกคนได้ฟังครับยังไงก็ขอให้เครดิตเอาไว้ด้วยนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองมองในมุมมองที่ต่างออกไปบ้างว่าในบางทีนะครับผมเหตุการณ์ที่เกิดผลกระทบมากที่สุดนะครับหรือเหตุการณ์ที่จะส่งผลกระทบส่งอิทธิพลมากที่สุดเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต้องมาจากผู้ที่มีกำลังมากที่สุดอย่างเดียวครับบางทีคำพูดลักษณะความเป็นผู้นำการตัดสินใจต่างๆนั้นก็เป็นผลสำคัญที่เราหลายๆคนเนี่ยมักจะมองข้ามไปและมองแต่เรื่องของกำลังได้ครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดไป หรือท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมมีจุดไหนอยากจะเสริมอีกก็คอมเมนต์บอกมากันได้เลยในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ